สวัสดีครับ นี่อยู่กับ เค เก้า หนึ่ง สาม S เอ้ย เค เก้า หนึ่ง สาม ซี นะครับ ปัญหาเร่งไม่ได้เหมือนกัน เมื่อกี้ไม่ติดนะผมเปิด โชว์โค้ด Governor Sensor นะครับ น่าจะมีปัญหาที่ปลั๊ก เมื่อกี้เปิดยังไม่โชว์เลยนะ ลองเช็คปลั๊ก ถ้าขึ้นโชว์ตัวนี้ให้ดู ปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กสีน้ำตาลเนี่ย ตัวนี้ โอ้สายไฟมันขาด ปิดกุญแจก่อน นี่ครับสายไฟมันขาด ขาดสมิธเลย เมื่อกี้ที่เราไปเช็คนะครับ ปลั๊กสีน้ำตาลเนี่ย สายไฟมันขาด ผมว่ามันต่อไม่ได้แล้วผมก็เลยจะเปลี่ยนปลั๊กใหม่เลย นี่ผมสั่งมาไว้เยอะอยู่ครับ ตอนนี้มีขายนะครับสนใจติดต่อผมได้เลยช่างปอ เดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ครับ ผมจะตัดต่อใหม่ ตัดที่ตัวรถต่อใหม่นะครับ ขาดอย่างนี้เราก็ตัดต่อเลย ผมดูแล้วมันน่าจะต่อไม่ได้มันมิดเกินนะครับ ผมก็เลยตัดสองเส้นนี้ ที่ต่อตัวใหม่เลย ต่อตามสายสีสายครับ ต่อตามสีสายเลยนะครับนี่ผมเสียบเข้าไปใหม่แล้ว ลอง อ่าโอเคใช้ได้